วันนี้พาผู้เชี่ยวชาญมาเบิ่งโดยเฉพาะนะครับเล่นนกมาจากปีก็เล่นนก
ตั้งแต่อยู่ป.4
นี่ตป .4
โอ้แต่หามตั้งแต่มวยตัวนี้
ต่อนกแต่อยู่ป.4
โอ้
โอ้คนนี้ไล่บ่คือหมู่บ่เข้าตาปานนี้ดอก
นี่แล้วข้างนี่
ไล่บอก
อันคนมันเป็นจังซี่อยู่บ่
ดี
มันเป็นยังไงกับคน
บ่อันคันบ่อันนกเด้นิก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 ปีกเพิ่นแม่ ลงขยับหัวจุ่มตุ่มคันเป็นคนมันสิเป็นคือนกอยู่บ่บ่ว่า
คนมันเป็นแน่ใด
คือมันสิอยู่จังซี่อยู่จังซี่อยู่จังซี่กันบ่ว่า
โอ้มันคือ
มันคือ
โอ้ มี FC เพิ่นมาหานะครับมาหานะครับเดี๋ยวจังไดไปจังไดก็สิมาเบิ่งมาส่งกันนะครับวันนี้ นี่นะครับก็ พาลูกพี่ใหญ่นะครับ มาเบิ่งนกนะครับผมมาเบิ่งนกนะครับคุณยายนะครับคนนะครับผม
นั่งเฝ้านกเพิ่น
อันนี้ก็มาหาเสียนะครับหาเสียวิทย์นะครับผมเสียวิทย์นะครับ
ผมเบิ่งฟาร์มนกกัน
เสียวิทย์ฟาร์มนกฟาร์มงัวนะครับผม
ยามถามข่าวไปจังซั่น
เอาไว้
มาแล้วนะครับเจ้าของฟาร์มนะครับผม
ขังไว้ในเงี้ยมองกันดิ
เอา
นั่นแหละไปฟังเสียงมันนั่นคือใจอยู่นี่
ไปซื้อมาเอาแจกตัว
คนนั้นไหม
เออ
เนี่ย
ปุ่น นี่ก็พามาเบิ่งนะครับบรรยากาศนะครับนกเพิ่นนะครับ
แต่มันถือมาเนี่ย
นี่นะครับน
โอ้
กเขานะครับนกเขา
มันก็ดีตายแล้วนกบ่มีคน
นะครับนกเขาเยอะแยะมากมายนะครับ นู่นนะครับ
บางทีอยู่ไหนเนาะบางที
นกเขานะครับผม นี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับผมแค่ส่วนหนึ่งนะครับของบ้านนะครับผม พูนจนสุดพุ่นนะครับจนสุดพุ่นมีทุกแกนทุกมุมนะครับ นกเขาเพิ่นมื้อนี้ก็มาครับลูกพี่ใหญ่เหมือนเดิมนะครับลูกพี่ใหญ่ นะครับ เป็นจังไดมาจังไดก็มื้อนี้
มาเบิ่งนำเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้
มาเยี่ยมยามกันบ่ได้มาโดนแล้ว ไปยังหลายกว่าเก่าละซื้อมาให้ยังนกซื้อบ่ตอน
<laughs> เบิ่งนกนะครับ
สู้ แม่นอีกบ่มีไปได้เด้แนวสิเห็นบ่
นก ขายใหญ่นะครับนกขายใหญ่
มันสิเป็นกาบเป็นกาบลงมาจนสุดทางบ่
อืม
มีบ่ หาเบิ่ง
เนาะ
นกหางยาวเบิ่งใส่กันเบิ่ง
เพิ่นมักตัวนี้นะครับเพิ่นมักตัวนี้
มักกันสิได้แล้วเพิ่นบ่ฮู้
ตัวนั้นมันจากนักปากว่ะ ตัวที่ว่าน่ะ มันตอนนี้นกเบียร์ขึ้นมาน่ะ
เอ้ามันได้สินะปาก
ปล่อยไปเรียน
มันอยู่ไสล่ะเดี๋ยว
เอาไปทางหุ่นก้นหลักเลยไปทางหุ่น
มันหลังไอ้ซื่อดอก
อันเอาไป เมื่อนั้นเนาะ
บ่ปากเลย
เรียนตัวนี้เรียนวันพวกนี้บักผ้านี่ไปยัดบ้างสามมือขึ้นแล้วนั่นบัวจะบ้างสาวเหียบทวนทวนเลยเนาะ
เนี่ย
นี่บ่
เออ มื้อนี้เรียนมวนกว่านก
เอาเบิ่งทีล่ะเบิ่งใส่กันนกหางยาวเบิ่งใส่กันเบิ่งหยังเอาว่าบ่ซื่อ
อ๋อลองเบิ่ง
มีบ่เบิ่งเบิ่ง
มันก็สู้ตัวพี่บ่ได้แล้วตัวพี่มันนิ่งกว่านะ
ไอ้นิ่งบ่นิ่งก็เบิ่งใส่กันมันบ่มีดอกกีบหางบ่สิลงมาปั่น นี่ตัวนี้มันลามจนสุดปลายเห็นบ่น่ะ
เมียนส้มเล่าตอนนั้น
เบิ่งมีบ่นี่
บ่
นั่น บ่มีมีเท่านั้นมันตัวนั้นมันต้นสิไปฮอดพุ่น พุ่น โอ้ย ขยันถีกหูแล้วฟัง
ตัวใดงามสามตัวนี่
ตัวคนไล่นะ ตัวคนไล่นะ ดูไล่มันตัวเดียวไปเลยจักตัว สามตัว
สามตัวนี้
หมอไหนแหงไล่แหงไล่กี่ไล่ก็มู
มันก็เล่นดีกับตายมันเนี่ย
มันเป็นสองคู่อ่างมันสองคู่ สองคู่หอยเนาะ
ลายงามๆนะครับผมตัวนี้ลายแตกหมดงามนะครับลายแตกหมดงาม
สุดยอด
มันเล่นข้างเล่นเนี่ยเหียค่ำคู่ค่ำเหียค่ำคู่ค่ำ
นั่นแหละขันสองหอยแม่เลย
แล้วที่นี่มีหอนหนุนอ่าง คู่อ่าง
คู่อ่างหนุนอ่าง
ตื่นก่อน
ตื่นกล่องบ่อยากเข้ากล่องนะครับ
อันเล่าขันนกอันสองคู่หอยเอาเนี่ยนี่มาธรรมดาดิ
พวกนี้นะครับเป็นนกปลาลอยนะครับปลาลอยนะครับผม
นี่ตัวนี้ตัวนี้เหียตัวนี้ตัวนี้มาเบิ่งเยอะ
ปลาลอย
หามอยู่
เดี๋ยวเราจะเอาปอขาปอขาปอ
เนี่ย
ปอขา
มันนี่มาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับฟาร์มของเสียใหญ่นะครับ ฟาร์มนก ฟาร์มนกฟาร์มงัวนะงัวเกือบพอ200ตัวเพิ่นนะ เพื่อเสียมาเอาไปเลี้ยงก็มาเอาไปเลี้ยงได้เพิ่นนะ
เอาไปขั้นสมนะ
ไปกันสม
ถือได้ไป
เอาไปเฮ็ดซีนแหนงไว้
ไล่ไปไหนปอขา
ก็แม่งกับพวกอันเรียนลงเนี่ย
เรื่องต่อตัวไหนอยู่บ้านกู
มันกับมันตัวเนาะ มันกับมันตัวคนเดียวกันมีตาไปดิข้อนั่น
ปอกปอก นี่หอดพวงขาพร้อมนกตัวนี้
นี่ก็ว่าอยู่ป่า
นี่แหละนี่แหละของแท้
เรียกบอกให้
ฝั่งนี้ต่อมาจากพัฒนาที่ดิน ตัวนี้
เรื่องกู
ตัวนึง
นี่ไง
แม่น
ขางามเลย
บ่ฮู้ว่ามันมาเหยียบเพนียดได้จังไดนกปอกขา แถวนั้นบ่มีคนเลี้ยงเด้
ปอกมาแต่น้ำมันเลยบ่นี่
แม่น
โอ้ แสดงว่านกเขาเลี้ยงมาแล้ว
เออก็เลยเอามาให้เพิ่นเลี้ยง ตัวนี้
ขางามกว่างามเนี่ยโอ้ย นี่ขานกตัวนี้คือจังสี่กับจังสี่
แต่คารมนี่ลูกบ่แม่นลูกผสมเด้คารมนกป่า แต่ผิดว่าแต่มีห่วงขา
อีมาจากไหน
ให้ผลไหม
นี่ครับนกเขาเยอะแยะมากมายนะครับผม
นั่งเดียวนั่งตรวจ นี่ก็ให้ผล โอ้ยว่าเล่นกันเล่นดีเด้
นี่แต่ไทยคนละเงี้ยมันนกยามฝน
ที่นกต่ออย่างนี้
นกเล่นตัวนี้
นกอยู่นี่ก็ประมาณ
ตัวนี้ไปเรื่อยๆมากันไปต่อยเลย
50-60 ตัวได้นะครับ เบิ่งคอกงัวเพิ่นแต่ละคอกนะครับบ่ ต่ำกว่า20ตัวนะครับอยู่นี่ก็ประมาณ
ท่านแอบนกท่านเด็ดถึงขวบ
4คอก5คอกนะครับคอกงัวนะครับ
โอ้บางนี่บางนี่บางนี่ โอ้ยไปเกี่ยวกล้วย
เบิ่งไล่มัน
มีแต่ที่เด็ด มื้อนี้ก็พาเซียนใหญ่เพิ่นมาเบิ่งเนาะครับมาเบิ่งโดยเฉพาะเลย
อยากลงวะเนาะ
เป็นนกต่อบ่นี่
นกแอบแต่วันเล่นขึ้นเล่นมาแล้ว เอาขึ้นกับขันเลยเหรียญเลย มีอ่างหลงข้ามสองข้ามเนี่ย
วันนี้พาผู้เชี่ยวชาญมาเบิ่งโดยเฉพาะนะครับเล่นนกมา จากปีก็เล่นนก
ตั้งแต่อยู่ป.4
นี่ตป .4
โอ้แต่หามตั้งแต่มวยตัวนี้
ต่อนกแต่อยู่ป.4
โอ้
โอ้คนนี้ไล่บ่คือหมู่บ่เข้าตาปานนี้ดอก
นี่ลองไล่นี่
ไล่บอกเอาตา
บ่
บอกคือตัวนี้บ่ผ่านแล้วว่า
ไล่ตัวนี้ไล่ตัวนี้
เอา
ไล่นก
ตัวไม้ลงมาว่าซั่นนี่
ไล่นกล่ำน้ำล่ำน้ำวุ่น
นี่ นั่นเออนั่น
เอาตัวใดเข้าท่าเนี่ยอยู่นี่
ตัวนี้เขาท่านี่
อันนี้เข้าท่า
โอ้ยเนี่ยมันเอารถเถอะ ที่ว่าไหนเบิ่งเอารถเถอะไป
เอาตัวไม้ลงมาแล้วเพิ่นชมมึง
หมดยังก็มาขึ้นตุ่ม
นั่น
หมดแดงหมดขั้นกัน
หมดยังขึ้นตุ่มไม่ต้องมาขึ้นนก ไม่ขึ้นอะไรวะ
เบิ่งเอารถเถอะไปมันพิจารณาตาคน
โอ้ก็บ่สีซอกเอาไว้
เออว่าคอยเอาชอบเตรียมไว้ได้มือชอบมือคุณภาพว่า
มันเก่าดิ
งูตาย เดี๋ยวเจอแท้
โอ้
ไม่วะนี่
แต่นกต่อทั้งนั้น
ไม่นี่
นกตัวแล้วไม่ไหนนกข่อยเอามาเจ้านี่ปีที่3เขา
โอ้ เอาตัวใด
ฮะ
มีแต่นก 3-4 ปีอยู่นี่
นกข่อยน้องเจ้าบอกที่ว่าข่อยอยากว่าจะไปเอานกตัวนั้นแหละเป็นตัวเมียไข่ออกก็เลยจับหยิบไข่ฆ่าตุ่มนะ มาข่อยเนี่ยเห็นตัวนี้เขาเลยเอาตัวนี้แทนนะ
นี่ตัวใดวะ
ตัวเจ้าหอยตั้งหน้าบ้าน
จำบ่ได้ดอกนกหลายโพด
จักพุ่นนี่
สองกูข่อย ตัวเจ้าหอยไปทางหน้าบ้านแต่ว่าเช่นตอนผู้ตัวใด เจ้าหอยไปทางหน้าบ้านที่นี่เพราะว่า ปีข่อยไปเอานกกันตัวนั้นมันเป็นนกแม่บักไข่ออกไหม บอกลงขยับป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 ับเฮ็ดดีๆบัดข่อยสิไปเอาบัดที่นี่ไข่ออกบุญมาไข่ออกไหมหัวหลอนไหม
เฮ้ยมันซ่าเนี่ยพวกเรียนปีก็กักในเคยเฮ็ดกักนี่ไปเดี๋ยวมันอยากซื้อ อันคนมันเป็นจังซี่อยู่บ่
ดี
<laughs> มันเป็นจังไดกับคน
บ่อันคันบ่อันนกเด้ นิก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 ปีเพิ่นแม่
อ่า
ลงขยับหัวจุ่มตุ่มคันเป็นคนมันสิเป็นคือนกอยู่บ่บ่ว่า
คนมันเป็นแนวใด
คือมันสิอยู่จังซี่อยู่จังซี่อยู่จังซี่กันบ่ว่า
โอ้มันคือ
มันคือ
โอ้
เอาก็ไล่ดีตัวแล้วนกตัวใดกูคือจำบ่ได้วะ
โอ้ยจำว่าอะไรนกเจ้าพูดเลี้ยง นกเจ้าบ้าน2 เดือนถึง3 เดือนเจ้าไปเลี้ยงบอกไว้พ่อ
โอ้ไล่ดีไล่เนียนดีติ
เอาไปเลี้ยงประมาณ50ตัวเลยจำบ่ได้เพราะตัวดอก
โอ้ไล่เนียน พวกคุณไล่บางนั้นเนียนเนียนอีหลีเนียนกูมู
ไหน
นี่
อีกแล้ววะที่นี่
โอ้ตัวนี้อีกแล้วเอาตำล่ามาเบิ่งกันซะมาเบิ่ง
เอาไล่เนียนเอาจะเบิ่ง
ปรากฏการณ์ขึ้นอีกแล้ว
โอ้ยเนียนอีหลี
จักแน่นบ่แน่นแล้วจนหมดเจาะเพิ่นบ่เพิ่น
โอ้โหนั่นเด้อแต่ว่าไล่เนียนกูมู
โอ้เออแม่นความเพิ่น
โอ้บ่แม่นจะได้
ลายมันทีมันงามคนละแบบ ตัวนี้มันขี้เล็กหน่อย
ไล่ขี้เลี้ยงหน่อยก็สร้างแต่ว่าขนมันแน่นคักวะ
ก็ถือควบเจ้าอยู่
มันนกตัวใดวะ
ตัวเจ้าหอยไว้หน้าบ้าน จะจำได้ว่าอีไข่ออกมันหอยอยู่เสาอันนั้น เสาอันนั้น
กลาง
เสาเราเสากลางก่อนที่เขาประตูใหญ่เจ้านั่น เสากลางบ่แม่นเสาต้นแรกกันมองทางเขานั่นน่ะ บัดบักนี้มันหอยอีกอยู่ทางเขาอีกมุมหนึงทางมันออกกันน่ะ
โอ้ยจำบ่ได้ดอกเศร้าๆๆ
คิดอีกตับตับ
นี่ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับของข้างบ้านนะครับ หลังจากที่อยู่ฟาร์มงัวมาแล้ว นี่ก็อยู่ข้างเฮือนนะครับข้างเฮือนเพิ่น จังว่าล่ะวะเนาะ
ตัวนี้บักที่ว่า